ไปดูเหตุระทึกกันต่อที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เมื่อชายถือปืนอาละวาดค่ะ มีการคลั่งยาเสพติดแล้วก็ยิงใส่ร้านค้า หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของร้านค้ายิงสวนกลับมา ก็ทำให้ถูกผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บด้วย ก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะหนีไปชิงรถกระบะสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง และหายไปพร้อมกับลูกสาววัย สิบเอ็ด ปีค่ะ ตำรวจสภ.ป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเข้าปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในตำบลป่าพยอม หลังจากนายเกริกพันธ์กาญจนพันธ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี วิ่งหนีลงจากรถกระบะสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง พร้อมกับลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ปี เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเจรจานานกว่าครึ่งชั่วโมง ก่อนที่นายเกริกพันธ์จะให้ลูกสาวนำอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดไปมอบให้กับตำรวจตำรวจก็นำกำลังเข้าไปควบคุมตัว สภาพของผู้ก่อเหตุมีบาดแผลถูกยิงที่อาวุธปืนบริเวณข้อเท้าด้านซ้าย ตำรวจก็เลยให้ทางกู้ภัยเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าพยอม ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะ บริเวณบนถนนสายหนองเรือลานข่อยปากซอยบ้านหลังนั้น เจ้าหน้าที่ไปเจอรถสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางเสียหายส่วนบริเวณตัวรถและกระจกหลังมีร่องรอยกระสุนประมาณ ห้า จุด ในรถเนี่ยยังมีรอยเลือดด้วยนะคะ ซึ่งพบคนเจ็บอีกคนทราบชื่อคือนายสิทธิพรปิ่นแก้ว กระสุนถูกเข้าที่กกหูได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าพยอม แล้วส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพัทลุงค่ะ เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุในเกริกพันธ์ถือปืนไปอาละวาดที่ร้านค้าข้างบ้าน พร้อมกับใช้ปืนยิงใส่ร้านหนึ่งนัด ปรากฏว่าเจ้าของร้านก็มีปืนค่ะยิงสวนออกมา กระสุนไปถูกผู้ก่อเหตุบาดเจ็บ แล้วก็วิ่งหนีไปกับรถสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ของตำรวจที่เข้าไประงับเหตุ ก่อนจะขับมาที่บ้าน เพื่อขอให้ผู้บาดเจ็บอีกคนนึงก็คือนายสิทธิพรเนี่ยช่วยขับรถให้ แล้วชวนลูกสาวขึ้นรถมาด้วย จากนั้นตำรวจก็ขับรถตามนะคะ มีการใช้ปืนยิงใส่รถ กระสุนเนี่ยไปถูกรถแล้วถูกตัวนายสิทธิพรที่คนก่อเหตุเนี่ยขอให้ช่วยขับให้หน่อยเนี่ยสิทธิพรก็บาดเจ็บไปด้วยทำให้รถเสียหลักแล้วไปชนกับเสาไฟฟ้าริมถนนสายหนองเรือลานข่อยนายเกริกพันธ์ผู้ก่อเหตุจึงพาลูกสาวไปหลบอยู่ในบ้านของชาวบ้าน พอตำรวจมาถึงก็ได้ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล ฝั่งภรรยาผู้ก่อเหตุเล่าแบบนี้บอกว่าสามีขาดยาก็เลยมีอาการหลอนมาแล้วสองวัน ตัวเองไม่กล้าอยู่บ้านได้แต่หลบหลบซ่อนๆ กลัวว่าจะถูกทำร้าย แล้วสามีเนี่ยมีอาการหลายอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้าย และทำร้ายร่างกาย โดยก่อนหน้านี้เสพยาบ้า พอหยุดเสพยาก็เข้ารับการบำบัด พอกลับบ้านมาเมื่อเดือนกันยายน แต่พอยาหมด ยาที่ได้รับการบำบัดเนี่ยค่ะหมดไม่ได้รับต่อเนื่อง สามีเลยเกิดอาการหลอน แล้วชอบพกปืนไปไหนมาไหน ตัวเองก็ยังกลัวเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าก่อนจะมีการชิงรถของตำรวจ ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่อนข้างจะหลอน แล้วพกปืนไปยิงข่มขู่คู่อริ แต่พอไปถึงชาวบ้านแจ้งตำรวจ และตำรวจก็ลงจากรถมาทำให้ผู้ก่อเหตุชิงรถตำรวจแล้วก็หลบหนีนั่นเองค่ะ